เฮ้ย คนทำคอนเทนต์กับดวงตาเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ โอเค สวัสดีครับ มาพบกับ iPor รีวิวบ้านๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ ophtus zero นั่นเองนะครับผม สำหรับ ophtus zero นี่ก็คือแว่นที่ผมได้ใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมถึงซื้อแว่นมาใช้มีปัญหาทางด้านสายตาหรือเปล่า บอกก่อนว่าไม่มีสายตายังปกติอยู่นะครับ สาเหตุที่ผมต้องซื้อแว่น ophtus มาใส่นะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอยู่กับหน้าจอค่อนข้างนาน แล้วก็ใช้สายตาค่อนข้างเยอะนะครับ การที่เรามีอะไรที่มา protect ดวงตาของเราเนี่ยให้แบบว่าให้ดวงตาของเราเนี่ยมันสบายขึ้น ผมก็ยินดีที่จะลงทุนในการซื้อบางสิ่งบางอย่างที่มันจะช่วยยืดอายุตาของเรา ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยหาข้อมูลแล้วก็มาลงเอยกับแว่น ophtus อันนี้นะครับสำหรับแบรนด์ ophtus นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยิน หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับอ่ะทีนี้ผมขอพูดรวมๆเนาะก็แบรนด์ ophtus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรายูทูบเบอร์สตรีมเมอร์เกมเมอร์เนี่ยเขานิยมใช้กันนะครับแน่นอนว่าการที่เราเกมเมอร์ใช้หรือว่ายูทูบเบอร์ใช้นะครับเกมเมอร์เนี่ยเขาต้องใช้สายตาในการมองจอเวลาเล่นเกมหรือลง rank เนี่ยเขาใช้สายตาแบบทั้งวันเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่เขาไม่มีอะไรมา support ดวงตาของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียในระยะยาวต่อเขานะครับเขาเลยอาจจะต้องหาแว่นที่มีมาตรฐานในการดูแลดวงตาของเขาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับผมก็เชื่อว่านอกจากจะได้รับความไว้วางใจจากเหล่าเกมเมอร์ชื่อดังแล้วเนี่ยเหล่าสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่ก็ใช้กันก็ด้วยเหตุผลคล้ายๆกันเลยก็คือเขาได้ใช้ดวงตาในการทำคอนเทนต์ในการใช้งานนะครับผมก็มันก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมก็ต้องซื้อมาลองใช้เนาะอ่าตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้มาแล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์เต็มๆทีนี้เดี๋ยวผมลองพูดเกี่ยวกับโดยรวมเนาะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะดูตัวแว่นกันนะครับอ่าสำหรับตัวแว่น ophtus zero นะครับอ่าเดี๋ยวผมถอดก่อนร้อนไหมอ่าโอเคนะครับสำหรับตัวแว่น ophtus zero เนี่ยจุดเด่นเท่าที่ผมใช้อันนี้ผมพูดรวมๆนะไม่ได้พูดเจาะลึกนะตัวแว่น ophtus เนี่ยข้อดีของเขาคือน้ำหนักเบามากเนี่ยเบามากนะครับคือผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบว่าเราเกมเมอร์สตรีมเมอร์เนี่ยเขาใช้กันเพราะว่ามันหนึ่งเลยน้ำหนักมันเบาสำหรับเกมเมอร์เนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยแน่นอนว่าเป็นชั่วโมงใช่ไหมถ้าหากว่าแว่นที่มีน้ำหนักมากเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเหมือนกับจะกดหูเราหรือว่ากดดั้งเราแล้วมันจะทำให้ตรงส่วนแบบดั้งหรือว่าตรงหูเนี่ยมันล้านะครับก็อุ้ยเกือบหล่นสำหรับน้ำหนักเนี่ยผมถือว่ามันเบานะคือเบามากๆเลยเบาจริงๆนะครับผมอ่ะมันเบากว่าแว่นทั่วๆไปพอสมควรเลยนะครับก็ไม่แปลกว่าทำไมเราเกมเมอร์ถึงเลือกใช้กันนะครับผมอ่ะทีนี้นอกจากความเบาแล้วนะครับแล้วก็ความบางเห็นไหมครับนี่เห็นความบางของขาแว่นนี้ไหมเอ่ยอ่าอันนี้ยืดให้ดูเลยอ่ะบางมากๆคือผู้ผลิตเขาบอกว่านี่คือขาแว่นที่บางที่สุดนะตอนนี้เลย นะครับบางมากๆอ่าเนี่ยขาแว่นบางมากๆทำไมถึงบางนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีเหตุผลที่ทำไมมันถึงบางก็กลับมาที่เกมเมอร์นั่นเองนะครับเหล่าเกมเมอร์เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเวลาเขาใส่แว่นเวลาที่เขาเล่นเกมนะครับอุปกรณ์อย่างหนึ่งของเหล่าเกมเมอร์ก็คือหูฟังนะครับแต่นี้เป็นหูฟังทำเพลงเนาะก็คล้ายๆกันเวลาที่เกมเมอร์เขาเล่นเกมเนี่ยเขาจะใส่หูฟัง อ่าเวลาที่เขาใส่หูฟังเนี่ยเห็นไหมครับว่าขาแว่นเนี่ยมันจะโดนตัวฟองน้ำของหูฟังเนี่ยมันทับด้วยความที่มันบางนะครับเวลาเราใส่หูฟังไปปุ๊บเนี่ยไอตัวขาแว่นเนี่ยมันจะแนบชิดกับหัวเราพอดีเลยนอกจากที่มันบางแล้วขาแว่นนี้ก็มีอะไรพิเศษก็คือมันสามารถบิดงอได้นะครับเนี่ยฮะ มันสามารถทนแรงบิดงอได้นะครับอ่าถือว่าสำหรับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่เลยเนาะกับการที่แบบมีขาแว่นที่ยืดหยุ่นขนาดนี้นะครับที่จริงอ่ะมันสามารถหักได้มากกว่านี้แต่ผมไม่กล้าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแว่นที่ผมซื้อนะครับอ่านอกจากมันงอได้แล้วเนี่ยมันเป็นแว่นที่นั่งทับเนี่ยไม่แตกอ่าเผลอนั่งทับเนี่ยตัวแว่นเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะครับอ่าจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไม่กล้าทำเพราะว่าแว่นอันนี้ผมซื้อมานะครับจ่ายเงินมาเอาไว้ ophtus เป็นสปอนเซอร์ก็เดี๋ยววันนั้นผมค่อยมาลองนั่งทับให้ดูนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็คือลักษณะทางกายภาพของมันเนาะอ่าแล้วก็เลนส์อีกสำหรับเลนส์อันนี้ก็เป็นเลนส์ชื่อว่า retina x amber นะครับก็คือเป็นเลนส์รุ่นใหม่ของทาง ophtus นะครับคือตัวเลนส์เนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองๆอ่าสังเกตไหมว่าเห็นแสงสะท้อนจากไฟไหมครับผมอ่าไฟจริงๆของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สีฟ้านะมันสะท้อนแสงสีฟ้าออกไปนะครับเนี่ยก็เลยเห็นเป็นสีฟ้านี่นะครับอ่าทีนี้ หลายๆคนเนี่ยเห็นตัวแว่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันดูอีกสักรอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับเอาละครับกล่อง ophtus Zero ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่บนมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนที่ผมได้แว่น ophtus มาเนี่ยไม่คิดว่ากล่องมันจะสวยขนาดนี้เฮ้ยกล่องสวยจริงๆเลยนะครับอ่าทีนี้เรามาลองมาดู กล่องรอบๆกันเลยดีกว่านะครับอ่านี่คือกล่องนะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ารอบๆอ่าทีนี้เรามาดูข้างบนอ่าก็จะเป็นอ่า ophtus Zero นะครับ Gaming Eyewear นะครับอ่าทีนี้เรามาดูข้างหลังดีกว่าอ่าข้างหลังก็จะบอกสเปคโดยรวมนะครับอ่าจะบอกสเปคโดยรวมของแว่นตัวนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้เรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับอ่า พอแกะกล่องมาปุ๊บฟื้ สังเกตไหมครับว่าข้างๆกล่องเนี่ยมีการเล่นสีด้วยนะสวยมากๆจริงอ่ะทีนี้หลังจากที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยตรงฝากล่องจะมีเหมือนกับเป็นข้อความจากทีมงาน ophtus นะครับอ่าข้อความก็จะเป็นประมาณนี้พอเปิดออกมาปุ๊บอ่าจะมีคำว่า Are you ready เมื่อเราเปิดปุ๊บ ฟืบอ่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องแว่นนะครับตัวกล่องแว่นจะเป็นอย่างนี้อ่านี่คือตัวกล่องแว่นนะครับกล่องแว่นก็จะหนาๆนะครับมีการเล่นมี texture บนกล่องแว่นนะครับผมซึ่งสัมผัสเหมือนสัมผัสดีมากเหมือนกับเป็นผ้าเหมือนผ้าไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้คือสัมผัสดีมากนะครับกล่องแข็งๆกล่องแข็งมากนะครับดีมากอ่าทีนี้เมื่อเปิดมาเนี่ยจะเจอ โฟมนะครับโฟมข้างในเนี่ยก็ถอดได้นะครับนี่โฟมข้างในก็จะถอดได้นะครับอ่าข้างในก็จะมีพวกบัตรคู่มือนะครับคู่มือแว่นนะครับถ้าหากว่าใครไม่เคยใช้แว่นก็อ่านได้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็นบัตรรับประกันแว่นนะครับ ophtus เห็นไหมเอ่ยอ่านี่นะครับใบรับประกันแล้วก็เป็นบัตรส่วนลดสำหรับคนรู้จักนะครับอ่าอันนี้ก็สำหรับเอกสารต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้างในกล่องดีกว่าพอเปิดมาในกล่องปุ๊บแงบอ่าพอเปิดมากล่องก็จะข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่จริงเปิดมาจะมีแว่นนอนแองแมงอยู่ผมใส่แว่นอยู่นะครับแว่นมาเลยไม่มีนะครับอ่าแล้วก็จะมีผ้าแล้วก็จะมีผ้าเช็ดแว่นมาให้นะครับก็เนื้อหนากำลังดีนะครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็โดยรวมผมประทับใจทั้งตัวแว่นแล้วก็ตัวแพคเกจจิ้งเลยนะครับถือว่าทำสวยมากๆเลยนะครับคือกล่องเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบมันมันดูแน่นหนาแล้วก็แบบทนทานมันไม่เหมือนแบบว่าเอากระดาษลังเอามาทำให้ทำกล่องแว่นเนี่ยอันนี้มันเหมือนกับเป็นเนื้อของกล่องโทรศัพท์เลยอะเนื้อมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันหนามากเนี่ย เนื้อหนามากนะครับโดยรวมเนี่ยสำหรับผมนี่คือโอเคมากๆเลยนะครับทั้งตัวแพคเกจจิ้งแล้วตัวแว่นนะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เราได้รู้กันไปหมดแล้วนะครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับกับแว่น ophtus Zero อันนี้นะครับก็หลังจากที่ผมใช้มาได้สักพักหนึ่งนะครับก็พอจะรู้ถึง character ของแว่นตัวนี้นะครับอ่า character ของแว่นตัวนี้บอกข้อดีข้อเสียเนาะอ่าหนึ่งเลยทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้นสองมันใส่แล้วสบายสามมันเบาเวลาใส่นานๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ล้าช่วงหูอันนี้น่าจะเป็นเสริมเนาะรู้สึกว่าเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าทำงานบนหน้าจอเนี่ยพอเราใส่แว่นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนตัวแว่นเนี่ยมันจะปรับให้ภาพชัดขึ้นอันนี้ผมอาจจะรู้สึกไปเองเหมือนเหมือนกับว่าเลนส์เนี่ยมันช่วยปรับความชัดของภาพเนี่ยให้สูงขึ้นมันคือมันชัดอะพูดไม่ถูกคือมันชัดขึ้นอันนี้คือข้อดีที่ได้บอกไปอันนี้ก็คือโดยรวมข้อดีอ่ะข้อเสียคืออะไรหนึ่งข้อเสียที่จะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่เชิงนะ ข้อเสียหนึ่งเลยนะครับด้วยตัวเลนส์ที่เหลืองเนี่ยอาจจะเป็น character ของตัวเลนส์ Retina X Amber นะครับที่มันออกสีเหลืองเนี่ยเวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าภาพก็จะเหมือนกับว่าโลกเนี่ยมันเหลืองภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันเหมือนกับมีฟิลเตอร์สีเหลืองอะมาบังข้างหน้าเราไว้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหลืองขนาดมันน่าเกลียดมันเหลืองมันเหลืองแบบมันเหลืองนิดนึงมันเหมือนภาพแบบปรับ warm ไปนิดนึงนะครับแล้วก็สองอันนี้อาจจะเป็นคำถามที่คาใจหลายๆคนก็คือใส่แว่นนี้แล้วสามารถทำงานแบบว่าตัดต่อได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่ามันมีแต่นะก็คือถ้าหากว่าถ้าเป็นงานแบบตัดต่อวิดีโอทั่วๆไปเนี่ยได้แต่ถ้าหากว่าเริ่มไปถึงการย้อมสีหรือว่าทำพวกแบบที่ต้องการความเที่ยงตรงของสีสูงมากเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์อันนี้จากความเห็นส่วนตัวของผมนะคือถ้าหากว่าเป็นงานที่ต้องการความเที่ยงตรงของสีเนี่ยตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ด้วย เนื่องจากว่าที่มันปรับระดับตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเวลาที่หน้ามันมันเนี่ยมันเหมือนกับว่าแว่นเนี่ยมันจะไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ผมต้องดันแต่คนน่าจะสังเกตนะครับอาจจะเกิดจากเราที่มันไม่มีดั้งเนี่ยตัวแว่นมันเลยไม่มีอะไรยึดมันเลยไหลถ้าหากว่าคนมีดั้งก็อาจจะแว่นมันอาจจะยึดเกาะได้ดีกว่านี้อีกจุดหนึ่งเลยหลังจากที่ผมใช้ไปสักพักนึงเนี่ยไอตัวยางตรงนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยด้วยตัวขาแว่นที่มันบีบแล้วพอมันบีบปุ๊บเนี่ยไอตัวยางตรงนี้เนี่ยไอตัวยางข้างหลังเนี่ยพอใส่ไปสักพักเนี่ยมันรู้สึกคันๆจักจีอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องผมอาจจะต้องไปหาพวกยางเอามาหุ้มตรงขาแว่นข้างหลังอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเกาะมันอาจจะช่วยได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่ใช้มาสักพักหนึ่งใหญ่ๆจากคำว่า Gaming Eyewear สำหรับผมมันก็มันก็เป็น Working Eyewear ก็ได้นะเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ใช้มันตัดต่อวิดีโออยู่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทั้งเล่นโทรศัพท์ตัดต่อวิดีโอก็ใส่แว่นนี้โดยรวมโอเคเลยต้องบอกก่อนว่าทุกคนควรมีไหมก็ถ้ามีก็ดีทำไมถึงแบบว่าทุกคนถ้ามีก็ดีเพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้เนี่ย Lifestyle ส่วนใหญ่ของคนทุกคนเนี่ยไม่ว่าเพื่อนหรือผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมองจอโทรศัพท์อาจจะจ้องมองจอคอมหรือจอโทรศัพท์เนี่ยบ่อยมากๆอ่าฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอะไรสักอย่างมา protect ดวงตาของเราให้ตาของเราเนี่ยมันมีอายุที่ยาวนานขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะต้องบอกก่อนว่าดวงตากับคนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรามีสิ่งที่เอาไว้แบบว่าช่วย protect ดวงตาของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าลงทุนนะครับผมซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงเลยราคามันแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีลดราคาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อแว่น ophtus นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเว็บไซต์ของทาง ophtus นะครับผมอ่าต้องบอกกันว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับทาง ophtus ทั้งนั้นนะครับอันนี้คือใช้ดีแล้วก็จึงมาบอกต่อเนาะนะครับใช้ดีแล้วมาบอกต่อถือว่ามาแชร์กันนะครับก็คือซื้อมาแล้วใช้เองแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคกับเรานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวทรงแว่นของทาง ophtus ก็ยังมีอีกหลายทรงเลยนะครับก็เพื่อนๆลองไปดูเนาะว่าทรงแบบไหนเนี่ยที่มันเข้ากับ character ของเรานะครับอ่าสำหรับวิดีโอนี้การรีวิวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอยากจะรักษาดวงตาของเราเนี่ยให้มันอยู่กับเราเนี่ยได้นานขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนให้กับตัวเองเนาะนะครับเป็นการลงทุนให้กับตัวเองในด้านของสุขภาพดวงตาของเรานะครับอ่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับการรีวิวบ้านๆในครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย